บิ๊กต่าย ยันทำตามหน้าที่รักษาการไม่หวั่น บิ๊กโจ๊กฟ้องกลับยันไม่มีเวลาเอาสมองไปคิดเรื่องปลดป้ายชื่อใคร บิ๊กต่าย ยันไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง บิ๊กโจ๊กทำตามหน้าที่รักษาการไม่มีเวลาเอาสมองไปคิดเรื่องปลดป้ายชื่อย้ำเป็นแค่ตำรวจจะไปหลอกนายกได้อย่างไรพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรรองผบ.ตำรวจรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจได้กล่าวพาดพิงจากประเด็นที่ลงนามคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการชั่วคราวโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าการดำเนินการทุกขั้นตอนในอำนาจหน้าที่ที่ตนเป็นรักษาการผบ.ตำรวจตนยึดถือปฏิบัติตามกฎหมายพรบ.ตำรวจแห่งชาติ 2565 และกฎคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ กตร.อย่างเคร่งครัดในการพิจารณาข้อเท็จจริงและความร้ายแรงแห่งคดีพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ระบุว่าการที่จะนำมาตราใดมาปฏิบัติเป็นเรื่องที่ฝ่ายอำนวยการฝ่ายกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องผ่านการประมวลเรื่องเพื่อเสนอพิจารณาไปตามบทบัญญัติของกฎหมายทุกอย่างเมื่อตนในฐานะรักษาการตัดสินใจที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆแล้วผลที่จะเกิดขึ้นมาตนก็มีหน้าที่ที่จะต้องชี้แจงหรือแก้ต่างในกระบวนการยุติธรรมซึ่งส่วนนี้คิดว่าเป็นปกติ และเช่นเดียวกับที่มองว่าเป็นเรื่องปกติที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ที่ถูกดำเนินการทางวินัยร้ายแรงทุกกรณีไม่จำเป็นต้องเป็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เท่านั้นที่จะมีสิทธิที่ร้องเรียนต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจกุมภาพันธ์คตำรวจซึ่งเป็นคณะกรรมการที่เกิดขึ้นใหม่ตามพรบ.ตำรวจ และเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะฟ้องร้องต่อศาลปกครองทั้งนี้ทราบว่าจะมีการฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางซึ่งถือว่าเป็นสิทธิ์โดยชอบของผู้ถูกกล่าวหาทุกคนที่จะสามารถกระทำได้ และตนมีหน้าที่ในการแก้ต่างหรือชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นขอย้ำว่าตนเตรียมพร้อมรองรับอยู่แล้วไม่ได้หนักใจด้วยซ้ำ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวย้ำว่าตนเองเป็นรักษาการผบ.ตำรวจแต่มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผบ.ตำรวจตนมีหน้าที่ที่จะทำให้ตำรวจปรับทัศนคติ และค่านิยมมาสู่ความเป็นตำรวจอาชีพตนเองพร้อมที่จะทำทุกอย่างในเรื่องที่ควรจะพัฒนาตำรวจไปในทิศทางที่ดีเพื่อให้เป็นที่ยอมรับและศรัทธาของประชาชนเมื่อถามถึงการลงนามให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อนซึ่งควรเป็นลำดับขั้นตอนสุดท้ายเหตุใดถึงได้ตัดสินใจทำแบบนั้นพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ยืนยันว่าไม่มีปัจจัยอื่นมาแทรกแซงการพิจารณาเป็นไปตามหลักฐานพยานความร้ายแรงของคดี และเหตุที่ให้พักหรือออกราชการไว้ก่อนนั้นเป็นไปตามบัญญัติไว้ในกฎหมายทุกประการไม่มีการใช้ความรู้สึกส่วนตัวหรืออคติใด ฮ่าฮ่าเมื่อถามต่อว่าประเด็นดังกล่าวถือเป็นประเด็นความขัดแย้งในเรื่องการใช้กฎหมายตำรวจอาจจะมีผลต่อการทำงานขององค์ผบ.ตำรวจในอนาคตนั้นพลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าการพิจารณาของตนเป็นไปตามกฎหมายของตำรวจพิจารณาตามข้อเท็จจริงจากนี้ขอให้ไปเป็นตามกระบวนการพิสูจน์กระบวนการยุติธรรมตนขอให้สื่อมวลชนได้ถ่ายทอดคำพูดตนสู่ตำรวจทั้งประเทศขอให้ตำรวจทั้งประเทศหันหน้าทำงานสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อย่าได้คิดว่าเป็นอุปสรรคต่อการบริหารงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนตัวไม่เคยคิด และยังเดินหน้าทำงานอยู่แต่ละวันคิดแค่ว่าจะทำอะไรเพื่อตำรวจและประชาตินอยากให้ตำรวจทุกคนทำงานในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ต้องคิดอะไรไปมากกว่ามีหน้าที่และทำไปเพื่อประชาชนอย่างจริงจังความเชื่อมั่นและศรัทธาจะกลับมาพลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวเมื่อถามถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่าการลงนามคำสั่งของรักษาการมีการบิดเบือนให้นายกรัฐมนตรีลงนามในการโยกย้ายให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กลับมาประจำที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนจะถูกสั่งออกจากราชการชั่วคราวนั้นพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ระบุว่าท่านเป็นถึงนายกรัฐมนตรีท่านเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของชาติผมคือตำรวจคนหนึ่งจะเอาอะไรไปหลอกลวงระดับผู้บริหารประเทศด้วยสติปัญญาด้วยความคิดต่างๆตนจะไปหลอกอะไรท่านท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะส่วนประเด็นว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เป็นคู่ขัดแย้งกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือไม่ยืนยันตนไม่เคยเป็นคู่ขัดแย้งกับใครแต่ใครจะมองยังไงก็ว่ากันแต่ตนไม่คิดที่จะขัดแย้ง และตนให้เกียรติกับทุกคนเหมือนเดิมกรณีการปลดป้ายชื่อออกจากหน้า ห้องทำงานที่สำนักงานตำรวจพลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าตนมีอะไรต้องทำมากกว่าไปปลดป้ายชื่อคนอื่นถ้าจะปลดทำไมไม่ปลดท่านผบ.ตำรวจหรือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ด้วยย้ำว่ามีเรื่องอื่นมากกว่าต้องทำใครจะปลดก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันไป ผมไม่เอาสมองกับเวลามาทำเรื่องอย่างนี้หรอกคำพูดที่เคยให้ไว้ที่หน้าห้องประชุมศรียานนท์ว่าให้เกียรติทั้งสองท่านสัจวาจาเป็นเช่นไรคำว่าให้เกียรติก็ยังมีในวงการตำรวจต้องให้เกียรติเสมอพลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวกรณีที่ถูกกล่าวหาว่ากระเฮี้ยนกระหือรือจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นการเป็นผู้นำองค์กรไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอยากเป็นหรือไม่แต่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกตร.การใช้อำนาจ และการพิจารณาตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องซึ่งความคิดเห็นประการใดก็ถือเป็นมุมมองของผู้ถูกกล่าวหาแม้จะถูกกล่าวหาในเรื่องร้ายแรงก็เป็นสิทธิ์ที่คิดได้อยู่แล้วตนไม่จำกัดความคิดของใครส่วนกรณีนี้เป็นการพิจารณาข้อกฎหมายที่มีความผิดพลาด หรือไม่นั้นก็เป็นสิทธิ์ที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์คิดได้เช่นกันต้องเข้าสู่กระบวนการของหน่วยงานที่จะต้องพิจารณาเรื่องนี้ต่อไปไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองหรือศาลอาญาคดีทุจริต และประพฤติมิชอบที่มีการระบุว่าจะไปยื่นฟ้องเช่นกันอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่คนระดับตนเองหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะพลั้งงอเผลอในข้อกฎหมายไม่อย่างนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะต้องถูกฟ้องกลับ หรือไม่ที่ให้ข้อมูลเท็จพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ตอบกลับว่าพี่ยังคิดได้เลยว่าคนระดับท่านจะพลั้งเผลอหรือก็เป็นมุมมองของแต่ละคนและยืนยันว่าไม่กังวลว่าจะกระทบกับหน้าที่การงานอะไรที่จะต้องเกิดขึ้นจากดุลยพินิจขององค์กรต่างๆก็ต้องยอมรับแต่กรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ฝากถึงตนเองในเรื่องจะมีศักดิ์ศรีหรือลาออกนั้นยืนยันตนคิดเรื่องตั้งใจทำงานอย่างเดียวอยากจะบอกความคิดของตนเองว่าเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องติดคุกติดตารางเรามาเป็นตำรวจเราต้องเตรียมรับสถานการณ์นี้ในเรื่องหน้าที่การงานอยู่แล้วทุกวันทุกเวลาตัวเองคิดแต่เรื่องจะบำรุงดูแลขวัญตำรวจอย่างไรไม่คิดถึงเรื่องติดคุกเลยการที่ผมออกคำสั่งตั้งกรรมการวินัยร้ายออกจากราชการไว้ก่อนนั้นเป็นเรื่องของการพิจารณาจากข้อเท็จจริงพยานหลักฐาน และใช้กฎหมายบทบัญญัติที่ถูกต้อง ส่วนจะมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็เป็นมุมมองของแต่ละคน ส่วนช่วงเวลาในการส่งตัวระหว่างสำนักนายกรัฐมนตรี และสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะถือว่ามีผลในข้อกฎหมายที่ทำให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ฟ้องร้องในครั้งนี้ได้หรืออาไม่นั้นขณะนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เองได้มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีทั้งคู่การที่ตนเองต้องรายงานไปยังนายกรัฐมนตรีก็ถือเป็นเรื่องปกติที่รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะต้องรายงานเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ออกคำสั่งให้ทั้งสองคนไปปฏิบัติหน้าที่หากเราไม่รายงานก็จะไม่ถูกต้องกรณีสำนักนายกรัฐมนตรีได้ส่งตัวกลับก็เป็นเรื่องของสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งปลัดที่เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ที่มอบหมายหน้าที่การส่งกลับมาก็ถือเป็นเรื่องปกติเช่นกันตอนนี้ที่ถูกมองว่ากระบวนการในการร่างหนังสือที่ออกจากราชการไว้ก่อนรวมถึงสำนักรัฐมนตรีให้ส่งตัว เพื่อให้ออกจากราชการนั้นย้ำว่า ต้องเคารพในการโต้แย้ง และความคิดของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ต้องนำมาเป็นประเด็นอะไรปลัดสำนักนายก และตนเองในฐานะรักษาราชการแทนก็ได้ใช้การพิจารณาไปตามพยานหลักฐานและข้อกฎหมาย ส่วนสาเหตุในการให้ออกที่ระบุว่าเนื่องจากถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนและต้องใช้ระยะเวลาในการสอบสวนข้อเท็จจริงนานหรือเกรงยุ่งพยานหลักฐานจะถือว่าเพียงพอในการให้ออกจากราชการก่อนหรือไม่หากไม่ได้กระทำเช่นนั้นจริงพลตำรวจเอกกิตติรัตน์กล่าวว่าก็อยู่ในเนื้อหาของข้อเท็จจริงตนเองพูดอะไรออกไปก็เป็นการก้าวล่วงคณะกรรมการสอบสวนพิจารณาทางวินัยจึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสอบสวนการวิจัยพฤติกรรมต่างๆเป็นไปตามบัญญัติของกฎหมายตนคงไม่บรรยายกฎหมายให้ฟังขนาดตัวเองเป็นผู้รักษากฎหมายจะทำอะไรก็ต้องศึกษา ส่วนเรื่องการตรวจสอบขบวนการ4 ต่อก็ต้องอยู่ข้อเท็จจริงว่ามีความเกี่ยวพันหรือยุ่งเหยิงอย่างไรและมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรซึ่งมีขั้นตอนต่างๆกำหนดไว้อยู่แล้วบอกตรงๆว่าไม่เคยคิดตนยากใช้ชีวิตเหมือนตำรวจทั่วไปเราเป็นตำรวจที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และเคารพความคิดของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันทำงานได้กับทุกคนไม่มีอคติและไม่คิดทางลบกับใครทั้งนั้นพร้อมจะทำงานกับทุกคนเป็นกระบวนการในการพิสูจน์ทราบว่ามีการกระทำผิดวินัยร้ายแรงเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรขึ้นอยู่กับคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยจะไม่ติดใจกรณีนี้ที่ถูกกล่าวหาใดๆทั้งนั้นไม่ได้คิดอะไรทุกอย่างในการดำเนินการตามความคิดและขั้นตอน